เอาไปก่อนเลยอุ้ยอุ้ยคอนดอร์ เซตโอ้โห จึกติดล็อกติดโล่มันอ่าลงพื้นแล้วครับ ก็จัดดีครับ อู้หูเรียบร้อย ลงมาป่ะลงมาลงมาแล้วครับ เซตวู้ สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูไทฟอนปืน Regulator กัน นี่เลยไทฟอนครับผมใช้ปืนระยะแปดร้อยใหม่ล่าสุด แหมจะถือว่าใหม่ล่าสุดหรือเปล่าเพราะว่าปืนใหม่ล่าสุดจริงๆมันสามร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นเอง อันนะ สำหรับ Regulator นะครับผมอยู่ที่เลเวลหนึ่ง Mark สามครับ damage จะอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย ยิงที่ระยะแปดร้อยเมตรแต่ว่า reload แปดวินาที reload หนึ่งวินาทีเท่ากับหนึ่งร้อยเมตรเลยเมโตโต สำหรับโดรนก็ใช้ Drone Seeker ครับผมและความเชี่ยวชาญของเจ้าไทฟอนผมก็จะใช้แบบนี้เลยนี่เห็นไหม ถ้าเกิดยิงระยะหกร้อยเมตรขึ้นไปเนี่ยก็จะยิงแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับไปครับเพื่อนๆไปดูดีกว่าว่าเจ้า Warrior Typhon เนี่ยมันจะเล่นเจ้า Regulator ได้โหดสักขนาดไหนครับผมไปกันเลยว้าวถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love ๆเลย คืออะไรกันเนี่ยทำไมเราไม่เคยทันเขาเลยนี่ครับจัดการไปก่อนเลยติดร้านเปล่าจ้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 าไอ้เน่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 ครับ โอ้ย reload นานว่ะ เร็ว ไม่ต้องเอาสาวไม่ต้องเอาสาวอุ้ยอุ้ยอุ้ยคอนดอร์ จึกติดล็อกติดโล่มันอ่าลงพื้นแล้วครับ ก็จัดดีครับ อู้เรียบร้อย นี่ไงนี่ไงเฮ้ย Scorpion ครับ สองหนึ่ง ว้าวว้าว ล็อกไว้อะไรคือจะใช้ปืนหนึ่งร้อยจริงๆเหรอใช้ปืนหนึ่งร้อยวิ่งเข้ามาหายิงเราจริงๆเหรอ อือหือเกลือไปมาล่าเกลือไปมาล่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยฝั่งนี้ครับ เจาะโล่ครับ เอาไปก่อนเลยไม่ทันแล้วไอ้หนูติด last stand ไปแล้วโอ้โหเฮ้ยเพื่อนเราหนักเพื่อนเราโดนหนักครับคอนดอร์ครับ สองหนึ่ง ว้าว เฮ้ยมันสู้มันสู้มันสู้มือว่ะมันสู้มือว่ะ โอเค เกิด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  นี่ฮอกเหรอ โอเคเอาตัวไกลๆก็ได้วะเฮ้ยคอนดอร์ เอาไปก่อน <laughs> ไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบ ยานแม่ลงไปครับ มาแล้วเพื่อนแป๊บนึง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 มาแล้วยิง เสร็จครับผมโอเค สุดยอดเนี่ยแหละปืนนี้แรงๆอย่างนี้นะยิงแบบเอาให้ทีเดียวรู้เรื่องนะเออ ตัวนี้ครับ จัดไปครับผมจัดไปครับผมไอ้ปิดหนึ่ง ให้ปิดหนึ่งเปิด <laughs> เข้าเนื้อเราหน่อยหนึ่งด้วย เฮ้ยตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้นเก้าร้อยเมตรว่ะ ตัวอะไรวะ เฮ้ยตัวนี้ครับ อ้าวไปซะแล้ว เฮ้ยเจาะโล่ครับ อ้าวช่วยเพื่อนเราก่อนดีช่วยเพื่อนเราก่อนดีไอ้นี่ครับโอ้ย reload นานเหลือเกิน <laughs> ลงมาป่ะลงมาลงมาแล้วครับ เสร็จวู้ ตัวนู้นครับ เดี๋ยวนะ Raptor อุ้ยไม่ได้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยสองหนึ่ง เอาไปดิเอาไปสิ โว้ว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  <laughs> เฮ้ยแรงดีนะเออว่าปืนนี้มันแคมป์มันยิงมันดิ มันกว่าไอ้พวกเกาอยู่นะเฮ้ยดักครับ อุ้ย phase shift หนีเพ่นละเพ่นละครับเพ่นละครับมาสามตัวพร้อมดักด้วยครับ ไม่ได้จ้าไม่ได้จ้า no sir no sir โอ้โหติด โอ้ยโดนล็อกเสร็จเลยเสร็จเลยเฮ้ยดักมาว่ะ โอเคเพ่นครับโอ้โห มากันเป็นทีมเลยนะอเวนเจอร์หรือไงเนี่ยฮะ มากันพืบเลย ดักครับ แอบก่อน โอ้ ไม่ได้จริงๆว่ะ เดี๋ยวนะให้เรามีตาทิพย์นี่หว่า นี่ไงนี่ไงเฮ้ยโดนล็อกอีกแล้ว เฮ้ย นี่เดี๋ยวต้องโดนเดี๋ยวต้องโดนหืม ฮะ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  ยานแม่ลงไหมครับ เรียบร้อย โอ้ย phase shift ก่อน phase shift ก่อน เฮ้ยเบรกเบรกเบรกไม่ทันเลย จะว่าว่าจะเอาเสาบ้านซะหน่อยนะ ไม่ทันไม่ทัน โอเคครับไปขึ้นก็ได้ ยอมยอมยอมเอาเสาบ้านก่อน แป๊บหนึ่งเพื่อนแป๊บหนึ่งเพื่อน ขอเสาบ้านคืนก่อนอ้าวไม่ต้องแล้วมั้งไม่ต้องแล้วมั้ง โหลุกครับผม นี่ไงเมาเลอร์อีกโอ้โหกระเด็นเลย ลุกก็ลุกดิเอาดีเอาดีเฮ้ยเมาเลอร์มา เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เราแอบก่อนครับขอปลดเสาก่อนโอเค corner shoot ไปครับ สองหายตัวครับ โอเคโดนล็อกครับ ได้ไหมอ่ะ โอ้โหยานแม่ครับผม เพื่อนเราเพื่อนเรามาช่วยไหมอ่ะเฮ้ยเร็ว โอ้ย โอ้ย เอาดิเอาดิมามา จัดไปครับดักดักดักเจอเบลเลอร์เฮ้ยเพื่อนไม่ช่วยเลยเหรอ เพื่อน เออช่วยหน่อย เร็ว นั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ยเสาหายไหนวะ โอ้โหเสากลางก็เสีย มาก็มากันซะเยอะเชียร์ ดูดิเวอร์ป่ะไททันอ่ะ เฮ้ยเพื่อนเราไม่เอาแล้วว่ะ ไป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 โอเคเพื่อนเราไปเอาฝั่งนู้นครับยังดีนะ เฮ้ยดัก ไปครับฮิวเลือดก่อน เอาไปเอาไป โอ้โห เสร็จกัน เฮ้ยจะแพ้อีกแล้วเหรอ คอนดอร์ครับ ตัวอะไรเอ่ยแรปเตอร์โดดมา เอาดิก็เอาดิวัดกันก็ได้มา เราอยู่ข้างบน <laughs> เหยียบไว้เหยียบไว้เหยียบไว้ เสร็จครับผมโอเคเกือบหมดอ่ะเสาเกือบ โดน Inferno โอ้โห ไมนอสครับอ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไอ้นี่ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยอะไร อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ดูดูดู เวอร์ เออ แหม โลไม่ยุบว่ะ ไปครับเอาเสาก่อนจบ โอ้ยอะไรกันวันนี้ โอ้โห คือหนักหน่วงมากเกมนี้นึกว่าจะแพ้นะมาดูสกอร์ครับผมว่าได้เท่าไหร่ครับ อ่ายิงไปสิบเอ็ดล้านสิบเจ็ด kill สี่เสาโอ้โหแล้วดูเพื่อนเรายิงไปล้านแปดงี้ชนะคือโถ ขึ้นมาโผล่ขึ้นมา เอายังเอายัง เอาไปก่อนเอาไปก่อนเนี่ยเนี่ย sniper แหมรอนานนิดนึง สาม สองเฮ้ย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 ไอตัวนี้เฮ้ยเข้ามาห้าร้อยแล้วเหรอ จัดไปคูรี คูเรคูเรก็เสร็จดีครับ ว้าวสองเละหายตัวอีกโถโถโถ ไอ้ raptor เหรอ โอ้โหเข้าเนื้อเราเยอะมาก ล็อกไว้ครับ สองเสร็จเฮ้ย ทำไมมันเดินได้อะ ยันแม่เหรอ โอ้โห รอครับรอเฮ้ยรอจังหวะรอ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  จะไหวปะวะ ลองดูครับเข้าเนื้อเข้าไป ต้องจัดการก่อนอ่ะนี่ไงนี่ไง มีไอ้ตัวนี้จริงด้วย โอ้โหไอ้ปืนแปดร้อยเนี่ย ตายแล้วตายแล้ว โอเคเราแอบก่อนครับผมเฮ้ยไม่ติดลาดด้วยนะติดแล้วติดแล้วติดแล้ว คิวอ้าวโดนคิวเข้าไป ฮิวอีกโอ้โหเลือดจะไม่พอแล้วเนี่ย เฮ้ยดักว่ะ เซดดิดักอุ้ยหายตู้ก่อน นี่ไงเพื่อนเราดีนะ เฮ้ยไปคู่เลย ไอ้นี่ไอ้นี่ครับไอ้นี่ครับ เซตโอเค ปืนแตกอ่ะ ยานแม่ลงไปครับ เอาไปก่อนเลยอุ้ยอุ้ยคอนดอร์โอ้โห ล็อกไว้ครับจึ๊ก นั่นไงนั่นไง เซฟโอ้โห นี่ขนาดแค่สามเปอร์นะเนี่ย <laughs> ว้าวว้าว นี่ห้าร้อยเมตรเฮ้ยตัวอะไรวะตัวอะไรวะ จัดไปดิ โอ้โหนิดเดียว เฮ้ย ล็อกจึ๊กไว้ครับติด สองหนึ่ง สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว ลบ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  อือหือ เฮ้ยดิวเลอร์ครับสบตากันแล้วสบตากันแล้วสวยแล้ว เฮ้ยมันหายตัวก่อน ว้าว เมาเลอร์ลงครับ จะเอาอะจะเอาอะ อ้าวติดติดอีต้นสนเนี่ยแหม หุ่นยักษ์ตัวใหญ่ทำลายศัตรูได้ติดต้นสนต้นเล็กๆ จัดไปครับ ติดสิเราอ่ะ <laughs> ว้าวยันแม่ลงไปครับ โดนป่ะแหม เฮ้ย เอาก่อนเลยครับ อย่าแหลกคออย่าแหลกพอ เซต แรปเตอร์ครับ ปึ้งติดต้นสนจ้า มา ระเบิดตัวลงเมาเลอร์ดีเราอ่ะ อ้าวเอายกก่อนมืดตื้อมืดตื้อก่อนมืดตื้อ จัดมา โอ้โหเฮ้ยดูเลือดนายลงเยอะนะ วายวายปืนแดง แดดครับปื๊ด นี่ไงนี่ไง นี่เน่เน่พอไม่แดดมันก็ลงเร็วเปล่า ว้าว มีมีเพื่อนมาช่วยข้างหลังแล้วค่ะ <laughs> ดูด้วยดูด้วยดูด้วย ปล่อยมือครับ เอาให้มืดไปมืดไปมาดูกันว่า จะรอดเหรอจะรอดเหรอ โอ้โหเพื่อนเราล่วงเลยแต่ว่าเองก็ล่วงตามเพื่อนไป โอ้โหเฮ้ย เสา อยู่บ้านกันหมดเลยเหรอ ตายแล้วโอเค ปะทะเสากลางไว้ก่อนครับ ขึ้นเสากลางไปครับ อ้าวหายตัวเฉย มา ยันแม่ลงไปครับ อ้าวรอดได้อีกเหรอ มามามา burn บนหัวนี่แหละครับ burn บนหัวนี่แหละครับ เอา เฮ้ยมันอึดจังวะ จบสิโถ เฮ้ยมันอึดนะ แหมโอเคครับผมมาดูสกอร์ดีว่าได้เท่าไหร่นะหลังจาก เล่นมาได้นี่เลยสิบเอ็ดล้านแปดคิวสามเสาครับผมว้าวแม่เพื่อนเราหกแสนหน้าตีมือกลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ยเล่นมันว่ะ <laughs> ก็อย่างว่าเป็นปืนใหม่นะแล้วก็แรงด้วยแถมยิงระยะแปดร้อยเมตรแต่ว่าถ้าเกิดเฮ้ยมันโดนมุดโดนอะไรเข้ามาอย่างเงี้ย reload แปดวินาทีนี่ผมว่ายืนรอความตุยเลย แม่แต่ก็มันแรงด้วยก็อย่างว่าไอ้ปืนประเภทนี้ครับผมมันเป็นปืนที่ต้องอาศัยการแอบยิงแหละจะปะทะตรงๆตรงๆก็ไม่ได้และสิ่งที่ต้องระวังก็คือปืนแบบเดียวกันหรือปืนที่ไกลกว่า เจอไอ้เจ้า ดิวไอ้เจอเจ้าลาเวนเจอร์ใช้ปืน Regulator เงี้ยยิงสวนกลับมา Typhon ก็ไม่เหลือ โอ้โหเจ็บปวดมากๆอ่ะแล้วปืนพิสมาปืนเลเซอร์พันร้อยอย่างเงี้ยโอ้โห โล่ห้าหมื่นสี่จะไปช่วยอะไรได้วะใช่ไหมเออก็ต้องคอยระวังให้ดีๆนะเพื่อนๆแต่ว่าผมว่าเส้นนี้ถือว่ามันเข้ากับเจ้า Typhon มากๆเพราะว่ามันก็เป็นสี่ปืนกลางใช่ไหมความแรงโอเคเลยแต่ต้องเล่น safe ๆหน่อยนะ แล้วเพื่อนล่ะครับตอนนี้ยังใช้ Typhon อยู่หรือเปล่าและใช้กับอาวุธอะไรก็มาคุยกันนะสำหรับวันนี้ผมและ Typhon ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย เบาเลย